คุณโยม เวลาเราน้อยลงไปทุกวันทุกวันแล้วนะ จงเลิกเสียดายกับอดีตที่มันผ่านมา ที่มันไม่สามารถจะกลับไปแก้ไขอะไรได้คุณโยม จงทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ เพราะความสุข ไม่ได้วัดจากการมีมากหรือมีน้อย แต่มันอยู่ที่เราพอใจในจุดไหน และก็พอใจเมื่อไหร่คุณโยม การพบการพรากการจากการลา มันคือเรื่องธรรมดา และวันหนึ่งมันก็จะหมุนเวียนมาหาเรา มันคือวัฏจักร ต้องทำตัวให้ชินคุณโยม วันหนึ่งเราต้องพบเจอสิ่งเหล่านี้แน่นอน ดังนั้นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราควรจะปล่อยวางใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ดันทุรังทำมันอยู่ต่อไป พอใจในสิ่งที่เรามี อย่าอิจฉาคนที่ขี้อวดโยม นอกจากเขาจะไม่หยุดแล้วเขาก็ยังทำต่อไปไม่สิ้นสุดนะ ไม่มีใครเก่งทุกเรื่องหรอก และก็ไม่มีใครไม่เก่งเลย ต่างคนต่างมีข้อดีและข้อเสียที่ของตัวเอง อย่าไปคิดเยอะ ทำวันนี้ให้มันดีที่สุด เรื่องของพรุ่งนี้ก็ปล่อยมันไป เพราะมันยังมาไม่ถึง เรื่องของเมื่อวานมันก็ผ่านมาแล้วคุณโยม มันก็เป็นเรื่องของเมื่อวาน อย่าไปทุกข์ใจกับมัน ช่างมันช่างแม่งไม่เป็นไรเนี่ย เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ใช้สิ่งเหล่านี้บ้างคุณโยม หัดใช้มันบ้างในบางเรื่องบางเวลา บางสิ่งอาจจะพอดีในความไม่สมบูรณ์แบบ ดังนั้นเสียใจใครๆก็เป็นคุณโยม แต่ขอคุณโยมอย่าเสียดายก็พอ อย่างน้อยทุกๆสิ่งที่เราพบเจอ มันคือประสบการณ์ของชีวิตนะ จงชัดเจนกับตัวเองทั้งร่างกายจิตใจ ดีกว่าปล่อยให้มันดำเนินไปเนี่ย อย่างครึ่งๆกลางๆ ขาดขาดเกินเกิน โยม คาดหวังมากก็เท่ากับผิดหวังคุณโยม ควรมีเท่าๆกัน และเราจะเจ็บน้อยลงนะ เพราะอะไรก็แล้วแต่ มันไม่ใช่ของของเราคุณโยม อะไรที่ไม่ใช่ของของเราพยายามแค่ไหนมันก็ไม่ใช่ แต่ถ้ามันใช่ มันก็จะเข้ามาในช่วงที่เหมาะสม มันจะเข้ามาในเวลาที่ถูกที่ควรคุณโยม เลิกยึดติดทุกสิ่งมันเปลี่ยนไปตามเวลา รวมทั้งจิตใจของคนด้วย วันนี้รักพรุ่งนี้อาจจะเกลียดคุณโยม วันนี้เกลียดวันพรุ่งนี้อาจจะรักเราก็ได้ ดังนั้นอย่าเก็บความรู้สึกแย่ๆไว้คนเดียวพอ ควรปล่อยมันออกไปบ้างคุณโยม แล้วก็เลือกวิธีที่ทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร แม้แต่ตัวเองก็ไม่เดือดร้อนนะ อย่าไปดูถูกคนอื่นคุณโยม ในวันที่เราทำได้ดี บางครั้งมันอาจจะเกิดขึ้นกับเราในวันที่เราล้มก็ได้ ความผิดหวังมองเป็นมันก็เป็นประสบการณ์ เพื่อนำไปแก้ไขพัฒนาให้ดีขึ้น อดีตเป็นตัวกำหนดปัจจุบัน ทำปัจจุบันให้เป็นตัวกำหนดอนาคตดีกว่าไหมโยม จงอย่ารื้อฟื้นอดีต ถ้ามันไม่สวยงาม มันทำให้เราทุกข์ใจ เก็บไว้เป็นเพียงแค่ความทรงจำก็พอ คนที่รักเราเนี่ยคำนึงถึงเขาบ้าง ในวันที่เขาสามารถโต้ตอบกับเราได้ ไม่ใช่ในวันที่ลา บั้นปลายชีวิตไม่รู้เป็นอย่างไร หรือมันอาจจะไม่มีจริง ดังนั้นจงอยู่กับปัจจุบันคุณโยม บางครั้งปลายทางชีวิตมันอาจจะสั้นกว่าที่เราคิดก็ได้นะ การมีชีวิตและก็ลมหายใจเนี่ยในตอนนี้เป็นสิ่งที่ดี ดังนั้นควรทำสิ่งดีๆ นอกจากจะดีกับตัวเอง โยมยังต้องดีกับผู้อื่น ให้โลกคิดถึงเราบ้าง ในความดีตอนไม่มีชีวิตและลมหายใจ ดังนั้นจงเป็นตัวของตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดก็พอนะ เจริญพร